กราบสวัสดีครับผม วันนี้พบกับบ่าวขี้คุยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟาร์มหนูนานะครับของตาสายนะครับผมอยู่ที่บ้านป่ากุงนะครับตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็จะทำการเลี้ยงหนูนาแบบนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับตาสายนะครับไม่อยู่ที่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ตาสายนะครับว่าเลี้ยงยังไงเพาะพันธุ์ยังไงนะครับ ขายกันยังไงมีรายได้ เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับคร่าวๆนะครับว่าการเลี้ยงหนูนาเขาทำยังไงกันนะครับ ผมก็จะเลี้ยงประมาณนี้ครับ มีท่อนะครับซีเมนต์เรียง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 กันแบบนี้นะครับผม อันนี้นะครับโอ้โหตัวอ้วนมากเลยครับ ผมหนูนานะครับ อันนี้อยู่เป็นคู่คู่นะครับ <coughs> แล้วก็มีโอ้ยตัวเล็กนะครับ มีตัวเล็กนะครับออกตัวสีดำๆแล้วนิดนึงนะครับผม แต่ยังไม่ลืมตานะครับ อีกสักหน่อยก็คงจะลืมตาแล้วก็สามารถขายได้นะครับ อันนี้ก็อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัวสีแดงๆอยู่นะครับ น่าจะเพิ่งคลอดออกมานะครับ ผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ ว่าการเลี้ยงหนูนาเลี้ยงยังไงนะครับ ขายยังไงมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวขี้คุยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเราจะมาจัดเต็มนะครับ วิธีการเลี้ยงหนูนา วิธีการเพาะหนูนา ขายหนูนา วิธีการ ดูแลหนูนานะครับ ผมเดี๋ยวเรามา ดูนะครับในคลิปหน้าให้เต็มๆกันไปเลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างบางตอนนะครับ ผมสำหรับการเลี้ยงหนูนา หรือว่าเป็นฟาร์มหนูนาของตาสายนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผม ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ